สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับผม ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 2 ของการรีวิวเจ้า Nikatec นะครับผม Nikatec จริงๆแล้วเครื่องตัวเนี้ย มัน อยู่กับครูโจได้ประมาณสักเดือนเกือบ2เดือนแล้วนะครับผมแล้วก็ครูโจก็เอาไปใช้กับงานที่ค่อนข้างหลากหลายนี่ในที่นี้ก็คืองานของเราเองนะครับผมที่ไม่ใช่เป็นงานที่เต็มสเปคอะไรหรือว่า ทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องอะไรมากมายนะครับผม งาน ในระดับ DIY ของเราที่จะเจอที่ครูโจทำก็เป็นพวกเหล็กซิงค์นะครับผมเหล็กแผ่นซิงค์มีความหนาสัก 0.2 มิล1 มิลนะครับผมแผ่นตะแกรงเหล็กเป็นรูงานที่ครูโจทำอยู่นะครับผมประมาณ 1 มิลหรือ 2 มิล แล้วก็ตัดเพจเสา10 มิลแต่เป็นการตัด แค่สั้นๆนะครับผมแล้วก็ตัดเหล็กกล่อง 4x4 นะ 2.3 มิลไว้สำหรับทำเสาร้านนะครับผมแล้วก็จะมีลักษณะของตัดถังทำเป็น บาร์บีคิวเตาบาร์บีคิวอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้คือส่วนของงานที่เราสามารถที่จะมาทำได้นะครับผมซึ่งบางอย่างก็ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็บางอย่างก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะไม่ได้รีวิว full option มากมายเพราะว่าจริงๆเครื่องตัวนี้เดี๋ยวก็จะส่งให้กับลูกศิษย์ที่มาเรียนงานเชื่อมนะครับผมแล้วก็เขาสั่งเนาะเราก็จะได้ส่งต่อเขา แต่ก็อยู่กับ ก็รีวิวให้เขาเล็กน้อยนะครับผมเล็กน้อยก่อนที่จะเดี๋ยวจะมีตัวต่อๆไปที่จะมารีวิวแล้วก็จะมาพูดกันให้เยอะขึ้นนะครับเพราะตัวนั้นจะอยู่กับเราได้นานกว่า โอเค ก็เครื่องตัดพลาสมา Nikatec CUT40 นะครับผม มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรามีแล้วมันจะทำให้การทำงานบางอย่างของเราเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็เราสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้เยอะขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มาถึงนะครับผมตรงส่วนของ ข้อคิดเห็นแล้วก็กึ่งข้อสรุปในการใช้งานต่างๆนะครับผมเดี๋ยวครูโจก็อินเสิร์ตภาพในลักษณะงานต่างๆที่ครูโจทำ แล้วก็บางส่วนก็ไปถ่ายจาก บริษัทเองที่เราไปถ่ายตอนที่เขาทำการตัด test การตัดในชิ้นงานหนาๆให้นะครับจะเป็นการตัดเหล็กหนาที่ระดับ 16 มิล 12 มิล 16 มิลเงี้ยซึ่งมันสามารถตัดได้นะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนว่าเครื่องนะครับเครื่องตัดพลาสมาเนี่ยก็คือว่า สังเกตว่าแอมมันจะไม่ได้สูงมากนะครับ cut 40 cut 60 cut 80 cut 100 เครื่องมันก็จะแพงตามลำดับเนาะแล้วก็กระแสไฟแอมที่สูงขึ้นต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการตัดชิ้นงานได้เยอะมากขึ้นนะครับผม ก็ อย่าง cut 40 เนี่ย เราต้องบอกก่อนมันจะมีสเกลการตัดที่เป็นลักษณะของตัดได้สวยกับตัดได้นะครับผมตัดได้สวยเนี่ยรอยตัดเนี่ยจะค่อนข้างคมแล้วก็การเก็บงานค่อนข้างน้อยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นลักษณะตัดได้เนี่ยตัดได้แต่ไม่ได้ดีเนี่ยครับผมก็จะสามารถตัดได้อย่างเช่นคัด40เองศักยภาพของเขาอาจจะตัดได้แค่ตัดสวยที่10มิล แต่อาจจะตัดได้ที่12มิลหรือ16มิลตัดได้นะแต่ว่ามันอาจจะมีขี้อะไรที่มันติดเยอะหน่อยแบบนี้แต่เอาไปเจียเก็บนี่ก็ได้แต่ถ้าเป็นต่ำกว่า10มิลมาเนี่ยขอบมันจะคมแล้วก็สามารถที่จะไม่ต้องเก็บงานอะไรมากประมาณนี้นะครับผมโอเค เราก็มาดูตรงส่วนของข้อคิดเห็นในการใช้งานนะครับผมไอตัว พลาสมา Cut 40 เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราทำงานง่ายนะครับอารมณ์เหมือนเราลักษณะซื้อชุดตัดแก๊ส LPG มานะครับผมแต่ตรงส่วนของการตัดแก๊ส LPG เนี่ยเราอาจจะต้องมีความเข้าใจในการส่วนผสมของการ mix แก๊สในห้องแก๊สหน่อยว่าจะต้องใช้ถังออกซิเจนเท่าไหร่แล้วก็ LPG ปล่อยเข้ามาเท่าไหร่นะครับผมเพื่อให้มัน mix กันและเกิดเป็นเปลวไฟต่างๆเป็น oxidizing flame นะครับผมเป็น neutral flame หรือว่าเป็นลักษณะของ อะไรอะ oxidize carburizing flame ประมาณนี้นะครับผมซึ่งในแต่ละงานก็จะใช้ในการตัดและก็การเชื่อมนะครับผมแต่ลักษณะของ plasma cut เนี่ยมันเหมือนการ arc เหมือนคล้ายๆกับ การ arc ของการเครื่องเชื่อมทั่วไปนะครับดังนั้นมันก็จะมีความง่ายตรงนี้ก็คือ เราแค่กดสวิตช์อย่างเดียวนะครับผมกดสวิตช์ปุ๊บเอาหัวทิปไปแตะชิ้นงานนะครับผมหัวทิปไปแตะชิ้นงานปุ๊บแล้วเราก็ลากนะครับบอลก็จะตัดเองถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงเรากลัวไม่ตรงนะครับผมเราก็ใช้ไกด์ก็คือเหมือนกับไม้บรรทัดนะครับเอาแนบกับชิ้นงานแล้วเราก็ทำการตัดนะครับผมตัดลากหัวตามไกด์มาก็ได้หรือจะเป็นลักษณะของการตัดแบบ freehand ก็แล้วแต่เราวาดเส้นที่ชิ้นงานปุ๊บเราก็ตัดแบบ freehand จะเป็นตัวอักษรอะไรก็ได้อันนี้คือความง่ายของ plasma cut นะที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับผมเราทำงานลักษณะเหมือนกับ mma คือเราพิจารณาความหนาของชิ้นงานเราปรับกระแส cut นะครับผมว่าจะไปที่เท่าไหร่ซึ่งจริงๆตารางในอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะแล้วก็อาจจะต้อง ไฟตรงนี้เปิดดูตารางนิดนึงว่ามันใช้กระแสเท่าไหร่ใช้ที่30ใช้ที่40เพราะว่าการใช้กระแสที่สูงอย่างเดียวมันก็มีผลเสียในการตัดเหมือนกันนะครับเป็นลักษณะของขี้เหล็กที่มันย้อนเข้ามาแล้วมันไม่ได้ขาดนะครับผมอันนั้นเดี๋ยวก็จะพูดในคลิปต่อไปว่าข้อเสียของพลาสมาคัตในระดับเริ่มต้นเนี่ย เราควรที่จะระวังตรงไหนนะครับผมอันนี้ก็คือข้อที่1นี่ในความคิดเห็นของครูโจคือมันง่ายมากนะครับเราเรียนรู้นิดเดียวว่า1จะต้องปรับสเกลไฟเท่าไหร่สำหรับเหล็กหนาแบบนี้แล้วก็กดสวิตช์ปุ๊บ ไปเริ่มเชื่อมได้เลยนะครับผมอันนี้ดังนั้นในการเรียนรู้ก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะที่เราควรที่จะเรียนรู้ก็คือ 1 กระแสเนี่ยใช้กับเหล็กเท่าไหร่ ข้อที่1นะครับผมและข้อที่ 2 คือความเร็วในการลากหรือ speed ในการตัดเนี่ยจะต้องเท่าไหร่ ซึ่งเหล็กหนาแต่ละอย่างนี่มันก็จะมี speed ที่ไม่เท่ากัน ซึ่งก็เรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าพลาสมาถูกออกแบบมาให้ง่ายอยู่แล้วนะครับผมก็คือว่าถ้าเราเคลื่อนมือช้าไป รอยแผลมันก็จะบานนะครับเพราะเนื่องจากความร้อนที่สะสมตรงปลายหัวตัดเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะเราเคลื่อนมือเร็วไปชิ้นงานก็จะไม่ขาดไม่ได้ขาดเป็นบางจุดอย่างเงี้ยเราก็ลด speed มือลง อันนี้ก็เรียนรู้กันได้ไม่ยากนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผม มันมีระบบ Pilot Arc นะครับ Pilot Arc Pilot Arc ตัวนี้ทำให้ง่าย Pilot Arc เนี่ยแต่ก่อนเนี่ย Plasma Cut จะเป็นลักษณะเหมือน mma นะครับคือเหมือนไม่มีระบบ Pilot Arc พอไม่มีระบบ Pilot Arc เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเขี่ย arc นะครับผมเขี่ย arc ก็คือนี่คือชิ้นงานที่เราจะตัดเราต้องเขี่ย arc ให้มันเกิดการ arc ก่อนเหมือนลักษณะของ mma เลยครับ เราต้องเขี่ยกระตุ้นให้มัน arc เสร็จแล้วเราค่อยเดินมือนะครับผมแต่พอมีระบบ Pilot Arc นะครับผมมันก็จะง่ายเรากดปุ๊บมันก็จะเกิดเปลวพลาสมา Pilot Arc ก่อนนะครับผมดังนั้นถ้าในคลิปกันก่อนเนี่ยครูโจก็จะบอก เป็นเบื้องต้นแล้วใน ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพลาสมาก็คือว่าเปลวไฟนะครับผมมันจะมีอยู่ลักษณะ 2 เปลวไฟก็เปลวไฟการ arc นะครับผมก็คือ 1 เปลวไฟการ arc ของPilot Arc นะครับหรือว่า High Frequency นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะ เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูนะครับผมเราสามารถที่กดสวิตช์ปุ๊บแล้วมันก็จะเกิดการ arc เลยนะครับอันนั้นคือเปลวไฟ High Frequency หรือเปลวไฟ Pilot Arc ที่มันเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งมันสะดวกทำให้เราหัวเราไม่ต้องติดชิ้นงานนะครับแต่ว่าเปลวไฟพลาสมามันจะทำงานประมาณสัก 2-3 วินะครับก่อนที่จะเกิดเปลวไฟที่ 2 ก็คือเปลวไฟ พลาสมาอาร์คนะครับผมเปลวไฟ Pilot Arc เกิดขึ้นก่อน 2-3 วิแล้วมันจะหน่วงเวลาไว้ถ้าไม่เกิดการ arc จริงต่อให้เรากดไกปืนไว้มันก็จะทำการดับนะครับผมมันก็จะ เปลวไฟ Pilot Arc จะดับนะครับเพราะไม่งั้นความร้อนจะเกิดขึ้นที่หัวสูงเกินไปนะครับผมแล้วก็หัวจะละลายเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรากดปุ๊บเกิดเปลวไฟพลาสมาแล้วเราไปตัดชิ้นงานปุ๊บเนี่ยเปลวไฟที่ 2 มันจะรับช่วงทำงานต่อเลยก็เป็นลักษณะของพลาสมาอาร์คก็คือการเปลวอาร์คทั่วไปที่เป็นการอาร์คระหว่างนะครับระหว่างสายบวกกับสายลบนะครับผมของชิ้นงานที่เราไปจับกับชิ้นงานแต่เปลวไฟ Pilot Arc มันก็คือการจำลองนะครับผมจำลองสายมาตรงส่วนของหน้าเครื่องอีกขั้วหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นสายที่เล็กๆที่ไม่ได้ทนกระแสที่สูงมากนะครับเพื่อกระตุ้นให้มันเกิดเปลวพลาสมาอาร์คก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปเกาะจ่อใกล้ชิ้นงานแล้วก็มันก็จะตัด ตัดเข้าสู่กระบวนการพลาสมาอาร์คต่อนะครับผมอันนี้มันก็มีข้อดีทำให้ข้อดียังไงครับผมก็คือว่าเวลาชิ้นงานที่เราไม่ถ้าเราไม่สกปรกเนี่ย เราการเขี่ยอาร์คแล้วทำให้เกิดเปลวไฟพลาสมาอาร์คเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดชิ้นงานได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไปทำชิ้นงานที่สกปรกอย่างเช่นถังน้ำมันที่มีสีทาเยอะๆสนิมเยอะๆหรือว่ารั้วหรือว่าเหล็กที่มีทากันสนิมหนาๆอย่างเงี้ยบางทีการเขี่ยอาร์คมันไม่เกิดการอาร์คเพราะว่าชิ้น เนื้อฟิล์มที่มันหนาเกินไปเราทำให้เขี่ยตรงส่วนของเนื้อเหล็กไม่ได้นะครับการมีพลาสมาอาร์คก็คือเรากดสวิตช์ปุ๊บพลาสมาอาร์คทำงานพลาสมาอาร์คนั้นจะเป็นตัวเผาไปเปิดผิวชิ้นงานไปเปิดฟิล์มชิ้นงานให้มันบางลงเสร็จแล้วพอมันบางลงมันเห็นเนื้อเหล็กปุ๊บกระแสที่ 2 ก็คือพลาสมาอาร์คมันก็จะทำงานต่อนะครับมันก็จะทำให้ทำงานได้สะดวกโดยที่เราไม่ต้องไปเจียไปขัดชิ้นงานก่อนนะครับผม โอเค ต่อไป ถังลมที่เราควรจะใช้นะครับผมถ้าจะใช้แบบไม่อึดอัดเลยหรือทำงานแบบจริงจังก็ควรจะเป็นถังลมที่มีขนาด100ลิตรขึ้นไปนะครับคุณโจใช้80ลิตรเนี่ย ก็คือว่าก็อึดอัดพอสมควรก็คือเวลาเราตัดชิ้นงานที่หนาๆหรือลากยาวๆนะครับผมเพราะว่าตู้อย่างNikatecเองถูกออกแบบมาสำหรับว่าถ้า pressure ไม่ถึง5บาร์นะครับผมก็จะ ไม่ทำงานนะครับผมไม่ทำงานแล้วก็อาจจะต้องหยุดรอลมเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามีปั๊มลมที่มัน มีความจุของลมน้อยไปก็จะต้องหยุดรอเป็นระยะระยะนะครับผมแต่ถ้างานจริงจังคุณโจก็จะแนะนำที่100ลิตรขึ้นไปก็จะทำงานได้คล่องตัวกว่านะครับผมถ้าเป็นอู่ต่างๆคงจะพิจารณาลักษณะของ150ลิตรขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าถามว่าทำปั๊มลมเล็กได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่าเราต้องรู้จักรอนะครับผม ต่อไป พลาสมามันมีข้อดีกันอย่างคือว่ามันตัดได้เกือบทุกโลหะและที่เป็นอโลหะนะครับผม อย่างเช่นการตัด เหล็กเนี่ยตัดเหล็กได้อยู่แล้วนะครับตัดมีความสวยคลาส40ถ้าเราปรับสุดนะครับตัดสวยที่10มิล ตัดได้ที่12มิลอาจจะได้16มิลแต่อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับผมอันนั้นคือตัดได้นะครับผมถ้าสแตนเลสนำความร้อนได้ดีกว่าเหล็กดังนั้นความหนาของสแตนเลสก็ต้องลดลงนะครับสแตนเลสอาจจะได้ตัดสวยที่8มิล ตัดได้ที่10มิลหรือ12มิลนะครับผมตัดได้แต่อาจจะลุ่งลิ่งนิดนึงแล้วก็เจียช่วยหน่อยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าเป็นพวกอลูมิเนียมก็อาจจะเหลือสัก5มิลถึง7มิลนะครับตัดสวยสัก5มิล ตัดดีเนี่ยสัก7มิลนะครับผมอันนี้อย่างลักษณะนี้ก็จะเป็นสแตนเลส3มิลนะครับอันนี้ก็ตัดได้สบายนะครับผมดังนั้นในงาน DIY นะครับผม งานของเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้อยู่แล้วนะไม่ได้หนามากนะครับผม แต่นะครับผม ก็มาถึงข้อสรุปสุดท้ายเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับข้อสรุปสุดท้ายคือเครื่องนี้มันเหมาะกับใครนะครับ 1มันเหมาะสำหรับนัก DIY เป็นอย่างมากนะครับที่นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนที่นะครับ เป็นนัก DIY ที่มีชิ้นงานที่เป็นหลากหลายที่เป็นแผ่นที่ไม่สามารถใช้ไฟเบอร์ตัดได้ที่ไม่ได้ มีชิ้นงานที่เป็นลักษณะของสมมาตรเป็นทรงเลขาคณิตที่สามารถใช้เครื่องตัดได้อย่างง่ายๆแบบนี้มันเหมาะมากนะครับผม ชิ้นงานไม่ได้หนามากเพราะ40มันตัดได้เต็มที่ก็ประมาณ10มิลหรือ16มิลถ้าเกิดเราเจียเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นถ้าเกิดสเกลงานเราอยู่แถวนี้มันก็เหมาะกับเราจริงๆ Nikatec CUT40 เองมันเอาไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมด้วยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็ถูกจำกัดด้วยความหนาของเหล็กถ้าไปเจอความหนา16มิลบ่อยๆหรือ20มิลบ่อยๆเนี่ยก็ควรที่จะอัปเกรดไปเป็นรุ่น60หรือ100ไปนะครับผม ก็คือ อาจจะไม่เหมาะกับการตัดเหล็กรูปพรรณเหล็กกล่องที่มันมีลักษณะต่ำกว่า4นิ้วลงมานะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นเหล็กรูปพรรณ2นิ้ว1นิ้วนิ้วครึ่ง2นิ้ว3นิ้วเนี่ยการใช้ไฟเบอร์ตัดปุ๊บมันจะได้ตรงส่วนขององศาได้ฉากที่ตัดครั้งเดียวมันจบแต่ถ้าใช้พลาสมาเราก็ต้องหมุนชิ้นงานนะครับผมเพราะว่ามันตัดได้ชั้นเดียวเนาะหมุนชิ้นงานตัด1ด้านหมุนตัด1ด้านหมุนตัด1ด้านหมุนซึ่งก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกตรงส่วนของตัดชิ้นงานที่มันชิ้นเล็กนะครับผม1นิ้ว2นิ้วอย่างเงี้ยเพราะมันต้องพลิก 3-4 ครั้งแต่ถ้าเป็นไฟเบอร์มันชั่วเดียวขาดแต่ถ้าเป็นเหล็กกล่อง4x4 เงี้ยมันก็โอเคครับบางทีมีการตัดองศาอะไรปุ๊บมันก็จะสะดวกตรงนั้นนะครับผมโอเค ต่อไปก็คือทำงานได้หลากหลายนะครับผมทำงานชิ้นงานของเรามีความหลากหลายเป็นชิ้นงานบางเป็นตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มรูเป็นถังน้ำมันเป็นซิงค์นะครับเป็นสแตนเลสแผ่นบางนะครับผมอันนี้การใช้พลาสมาตัดก็จะทำงานได้สะดวกมากๆเลยแล้วก็จินตนาการเราก็จะมีจินตนาการที่สร้างสรรค์อีกนะครับผมต่อไปมีปั๊มลมอยู่แล้วนะครับผมที่อยากได้เครื่องตัดแต่ไม่อยากใช้เป็นลักษณะหัวตัดชุด LPG หรือว่าอะเซทิลีนนะครับผมก็มาใช้พลาสมาตัด ด้วยความง่ายของมันเปิดถังลมเปิดเครื่องหมุนแล้วก็กดสวิตช์อย่างเดียวก็สามารถที่จะตัดได้แล้วนะครับผมอันนี้ความสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อที่ท้ายก็คือว่าอยากทำเฟิร์นในลักษณะแบบแปลกๆนะครับผมอย่างเช่นทำถังน้ำมันมาเป็นโซฟาอะไรเงี้ยซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะการเอาความคิดสร้างสรรค์ของเราไปทำงานพลาสมาคัตจะทำให้เราสะดวกตรงนั้นมากๆนะครับผมแล้วก็พลาสมาคัตตัวนี้นะครับคัต40ในราคาที่ ตีถ้า 6,000 กลางๆนะครับผม 6,000 กลางๆโดยไม่รวมค่าส่งเนาะผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วก็เหมาะสำหรับนัก DIY เป็นอย่างมากนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับไม่ได้เหมาะกับทุกคนที่ทำงานเหล็กแต่ถ้ามีแล้วมันจะทำให้เราทำงานได้สบายมากขึ้นยังไงถ้าสนใจยังไงนะครับราคานี้เป็นส่วนลดเนาะเป็นส่วนลดนิดหน่อยสำหรับ คนที่ FC ของครูโจเองนะครับถ้าสนใจก็ลองโทรติดต่อมานะครับผมก็เบอร์โทรก็อยู่ท้ายคลิปวันนี้พอแค่นี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองตัวเจ้าตัวพลาสมาคัตอยู่ในระดับงาน DIY ในระดับการใช้งานเบื้องต้นนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ